Happy birthday to you. สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนเล่นกีตาร์ในเพลง Happy Birthday นะคะ เป็นแบบง่ายๆนะคะ มาเริ่มกันที่คอร์ดแรกเลยนะคะ คอร์ดแรกนะคะ คอร์ด G ค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ จับที่สายที่ห้าช่องที่สองนะคะ นิ้วกลางจับที่สายที่หกช่องที่สาม แล้วก็นิ้วนางจับที่สายที่หนึ่งช่องที่สามค่ะ นี่ ต่อมานะคะ คอร์ด D นะคะ นิ้วชี้จับที่สายที่สามช่องที่สอง นิ้วกลางจับที่สายที่หนึ่งช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางจับที่สายที่สองช่องที่สาม ต่อมาคอร์ด C นะคะ นิ้วชี้จับที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางจับที่สายที่สี่ช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางจับที่สายที่ห้าช่องที่สามนะ มีแค่สามคอร์ดเท่านั้น ง่ายไหม <laughs> pattern นะคะจะเป็น ลง ลงขึ้น ขึ้นลง อีกทีนะคะ ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง โดยที่ลง ลงขึ้น ขึ้นลงจะเป็นหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นคอร์ดเปล่าๆไปโดยที่ยังไม่มีคำร้องก่อนนะคะ สาม สี่ ลง ลงขึ้น ขึ้นลง เปลี่ยนคอร์ดค่ะ ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ยังอยู่คอร์ดเดิมนะ เปลี่ยนคอร์ดค่ะ ลง ลงขึ้น ขึ้นลง เป็นคอร์ด C ลง ลงขึ้น ขึ้นลง คอร์ด D ลง ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาตีคอร์ดไปแล้วก็เล่นไปนะคะ โดยที่คำแรกนะคะจะมาตรงคำว่า bird นะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ต่อไปจะเป็นแบบดีดตบนะคะ กิฟจะเขียนเลขของสายเอาไว้ให้นะคะ โดยที่คอร์ด G นะคะ จะดึง หก สาม สอง ค่ะ เราจะเล่นเป็นดึง ตบ ดึง ตบ หรือนับเป็นตัวเลขนะคะ จะเป็น หนึ่ง สอง และ สาม สี่ อีกทีนะคะ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ ดึง ตบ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  ต่อมาคอร์ด D นะคะ เราจะดึงสายที่ สี่ สาม สอง ค่ะ ดึง ตบ ดึง ตบ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ ต่อมาคอร์ด C นะคะ เราจะดึงสายที่ ห้า สาม สอง นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดึง ตบ ดึง ตบ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ โดยที่ดึง ตบ ดึง ตบ อย่างนี้นะคะ คือ หนึ่ง ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปร้องไปพร้อมๆกันดูนะคะ สาม สี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนในเพลง Happy Birthday นะคะ เข้าใจกันบ้างไหมคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงกิฟก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ